ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเปิดนโยบาย ของพรรคชาติพัฒนากล้า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติ ตัวแทนพรรคนะครับสาขาพรรค คณะผู้บริหาร ตลอดจนท่านสมาชิกพรรควิกฤตของโลกที่เกิดขึ้นแล้วก็กระทบกับประเทศไทย แต่ก็ยังมีเรื่องที่เป็นมาตรฐานที่เราก็ต้องตามไปแก้อีกก็คือเรื่องโลกร้อน นะครับซึ่งก่อให้เกิดภัยธรรมชาติ
ทุกอย่างต้องเป็นดิจิทัล ทุกอย่างต้องเป็นไฟฟ้า เราต้อง ลด สัดส่วนการขนส่ง เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่เราจะเจียดส่วนหนึ่งคืนให้กับมนุษย์เงินเดือนโดยที่ข้อเสนอทางนโยบายของชาติพัฒนากล้า จะมีผลต่องบประมาณเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
ก็คิดว่าคงเร็วๆนี้เนี่ยเพราะเดือนมีนาคมก็จะจะหมดเทอมของสภานะครับแต่ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ก็แล้วแต่เหตุการณ์แต่ก็คงจะเร็วๆนี้ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาก็ได้ มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่สนามเลือกตั้งนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการเปิด นโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญซึ่งเตรียมไว้เยอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะหยิบเฉพาะ ไฮไลท์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนคงฝากความหวังไว้กับพรรคการพรรคการเมืองในเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แล้วเราก็คิดว่า นโยบายและก็ประสบการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับของพรรคชาติพัฒนากล้า เรามั่นใจนะครับสามารถที่จะนำเสนอแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย นโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับที่นำเสนอเนี่ยนะครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบ สิบสองนโยบายนะครับแต่จริงๆมีมากกว่านั้นแต่หยิบเฉพาะที่เป็นไฮไลท์แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้
รอคอยมานานนะครับที่พรรคชาติพัฒนากล้าจะ เสนอชุดยุทธศาสตร์ของเราในการที่จะ กอบกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ฟื้นฟู ชีวิตความเป็นอยู่โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนครับที่ต้องอดทนต่อสภาวะของแพงอดทนต่อสภาวะการทำมาหากินที่ยากลำบากมายาวนาน ซึ่ง เราเองก็มองว่าหน้าที่ของผู้ที่จะเสนอตนเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ มาใช้เงินภาษีหรือเงินกู้นะครับแต่ว่าต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าเราจะสร้างโอกาสให้กับประเทศยังไงด้วยครับสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนยังไง ซึ่งวันนี้เราก็ได้เสนอ ยุทธศาสตร์ ที่มีความชัดเจนนะครับว่าเราจะสร้างรายได้ใหม่ให้กับประเทศห้าล้านล้านบาทภายในห้าปี นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เป้าหมายของเราถ้าจะให้ อธิบายให้ชัดเนี่ยนะครับ ไม่ได้สลับซับซ้อนเราต้องการที่ จะทำให้ประชาชนมีงานดีๆทำนะครับมีเงินในกระเป๋าแล้วก็มีค่าครองชีพที่ไม่สูงเกินไปก็คือพูดง่ายๆราคาสินค้าไม่แพง ซึ่งทุกยุทธศาสตร์ทุกนโยบายของเราที่ได้นำเสนอไปในวันนี้เนี่ยก็มุ่งไปที่เป้าหมายหลักนี้นะครับแล้วเรามั่นใจว่า ล้วนเป็นเรื่องที่ทำได้จริงนะครับจะสังเกตว่าในการนำเสนอเนี่ยเราจะมีข้อมูล ที่มีการวิเคราะห์ในเชิงลึกมานะครับ ทั้งว่าอะไรเป็นเรื่องที่ทำได้ แล้วก็ถ้าจะต้องลงมือทำเนี่ยจะต้องลงมือทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเรามีความมั่นใจ